สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันนะคะ เป็นกรณีที่เอ่อกำลังเป็นข่าวใหญ่เลย
ครับ เรื่องของอดีตพระชั้นผู้ใหญ่ เจ้าคุณอาจที่สึกไปกระทันหัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่โยงไปถึงสีกากอ คนนี้ที่เอ่อข้อมูลมันค่อนข้างจะพันกันวุ่นวายเหมือนกันนะคะ
ครับผม คือสังคมให้ความสนใจเยอะมากจริง ๆ มันก็สะท้อนคำถามหลายอย่างนะ ทั้งเรื่องศรัทธา
ค่ะ
ความประพฤติของพระสงฆ์
ใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนข้อเท็จจริงเบื้องหลังนี่แหละ ว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่ เพราะข้อมูลตอนนี้มันแบบว่ายังตีกันอยู่เลยครับ
ข้อมูลแรก ๆ ที่ออกมานะครับ จากหลาย ๆ แหล่ง ก็กล่าวหาสีกากอคนนี้ว่ามีความสัมพันธ์เอ่อเชิงชู้สาวกับพระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปเลย
อืม
ครับ
มีลูกสามคน แล้วที่น่าสนใจคือ มีพระสงฆ์ถึงสองรูปที่เอ่อมีข่าวว่าเซ็นรับรองบุตรให้
ครับ ตรงนี้เป็นประเด็นที่คนพูดถึงเยอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพูดถึงการไต่ระดับความสัมพันธ์ด้วย คือจากพระระดับเอ่อเจ้าคณะตำบล
ครับ ซึ่งก็คือตำแหน่งดูแลระดับท้องถิ่น
ใช่ค่ะ ขึ้นไปถึงเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็ล่าสุดกับอดีตเจ้าคุณอาจ ซึ่งเป็นถึงเอ่อเจ้าคณะภาคเลย
ครับผม แล้วยังมีเรื่องภาพลักษณ์อีก
อ๋อใช่ค่ะ เรื่องที่ว่าใช้รถหรูดูเป็นไฮโซ เพื่อเข้าหาวัดต่างๆ อะไรแบบนั้น
คือมุมหนึ่งก็มองว่าแรงจูงใจมันคืออะไรกันแน่ ใช่ไหมครับ เรื่องเงินทองผลประโยชน์ หรือที่เขาเรียกว่าหาหลักประกันชีวิต
ค่ะ ก็มีคนตั้งคำถามแบบนั้น
แต่ขณะเดียวกันมันก็สะท้อนอีกมุมด้วย คือความเปราะบางของพระสงฆ์เองเหมือนกันนะครับ เวลาเจอสิ่งยั่วยุแบบนี้
อืม แต่เรื่องมันก็พลิกไปอีกมุมหนึ่งนะคะ เมื่อทางสีกากรเนี่ยเขาออกมาให้ข้อมูลเองเลยโทรเข้ามาในรายการต้นทาง
อ๋อ ครับ มีการชี้แจงกลับ
ใช่ค่ะ ตอบโต้ข้อกล่าวหาเกือบทั้งหมดเลย อย่างพระรูปแรกที่เป็นอดีตเจ้าคณะตำบล เธอบอกว่าเป็นญาติกันไม่ใช่ชู้สาว
ญาติกัน
ค่ะ แล้วที่ให้เซ็นรับรองบุตรก็เพราะพ่อตัวจริงเขามีครอบครัวแล้ว ตอนนั้นเธอยังเด็กไม่อยากให้มีปัญหา
อืมหือคือคำอธิบายเรื่องญาติ เรื่องพ่อตัวจริงเนี่ย ก็ฟังดูเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ แต่ก็น่าสังเกตว่าพอแก้ข้อกล่าวหาหลักไป ก็จะมีรายละเอียดใหม่ ๆ เข้ามาแทน
ซึ่งมันก็ตรวจสอบยากขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างเรื่องความเป็นญาติ หรือเรื่องไทม์ไลน์ต่างๆ เนี่ยครับ
อย่างพระรูปที่สองที่เป็นอดีตอาจารย์มจร เธอก็แย้งเรื่องเวลาเลยค่ะ บอกว่าท่านสึกก่อนนะ ปี ห้าเจ็ด สึกเพราะเรียนจบจะออกมาทำงาน ไม่ใช่สึกเพราะเธอท้อง
ครับ แล้วค่อยแต่งงานกัน
ใช่ค่ะ แต่งปี ห้าเจ็ด เหมือนกัน แล้วก็มีลูกปี ห้าแปด
การให้ลำดับเวลาชัดเจนแบบนี้ ก็เหมือนจะพยายามหักล้างข้อกล่าวหาเรื่องท้องก่อนสึกได้นะครับ
ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
แต่ก็นั่นแหละครับ ต้องไปดูข้อเท็จจริงเรื่องวันเดือนปีกันอีกที รายละเอียดพวกนี้เลยกลายเป็นจุดสำคัญไปเลย
แล้วก็มาถึงพระรูปที่สามเจ้าคณะจังหวัด อันนี้เธอก็บอกว่าแค่เคารพนับถือไม่มีความสัมพันธ์อะไรเลย
ครับ ท้าต่อ ดี เอ็น เอ ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ท้าตรวจเลย ส่วนลูกคนที่สามที่ให้ลุงเซ็นรับรองแทน อันนี้เธอก็อ้างว่ามีปัญหาส่วนตัวบางอย่าง
ปัญหาส่วนตัว อืม
แล้วก็เชื่อมโยงไปว่าทั้งหมดนี้อาจจะเป็นการกลั่นแกล้ง มาจากความขัดแย้งเก่าๆในพื้นที่
การท้าตรวจ ดี เอ็น เอ นี่ดูเป็นจุดยืนที่แบบว่าหนักแน่นนะครับ
ค่ะ ดูมั่นใจ
แต่เหตุผลเรื่องปัญหาส่วนตัวที่ลุงต้องมาเซ็นแทนเนี่ย มันก็ยังเอ่อค่อนข้างคลุมเครืออยู่นะครับ
มันดูเข้าแพทเทิร์นเดิมๆนิดหน่อย
อืม ก็จริงค่ะ
นอกจากพระแล้วยังมีนักการเมืองท้องถิ่นอีกคนนะคะ
อ๋อ มีกรณีนั้นด้วย
เธอก็ยอมรับว่าเคยคบหากันจริง มีการจัดงานมั่นหมาย แต่สุดท้ายก็เลิกกันไป เพราะจับได้ว่าฝ่ายชายมีภรรยาอยู่แล้วตั้งสองคน
ครับ
เธอก็เลยขอแยกทาง แล้วก็คืนทองไปห้าบาท ยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงเอาเงินอะไรเลย
ตรงนี้น่าสนใจนะครับ คำชี้แจงมันดูมีรายละเอียดที่แบบว่าพอจะจับต้องได้มากกว่ากรณีอื่นๆ เช่นเรื่องคืนทองอะไรพวกนี้
ค่ะ มันดูมีหลักฐานมากตัวเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว
ใช่ครับ ที่มันอ้างอิงเหตุผลที่พิสูจน์ยากกว่า
แล้วก็มาถึงจุดสำคัญที่จุดประเด็นนี้ขึ้นมาเลย คือกรณีอดีตเจ้าคุณอาจ
ครับ ประเด็นหลักเลย
เธอก็ปฏิเสธชัดเจนค่ะว่าไม่ได้แบล็กเมย์ไม่ได้เหลียดเงิน ไม่ได้มีคลิปอะไรทั้งนั้นตามข่าว
อืม
อ้างว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วด้วย ส่วนเรื่องแชทไลน์ที่หลุดออกมา เธอก็บอกว่าให้ไปดูรายละเอียดในแชทกันเอาเอง
โอ้โห การตอบเรื่องแชทแบบนั้นนี่มันเอ่อค่อนข้างเปิดกว้างให้ตีความได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันดูกำกวม
แล้วที่สำคัญคือมันยังไม่ได้ตอบคำถามเลยว่า แล้วภาพหรือคลิปต่างๆ ที่มันเผยแพร่ออกมาเนี่ย ใครถ่ายมาจากไหน
นั่นสิคะ ประเด็นนี้ยังไม่มีคำตอบเลย แล้วก็มีประเด็นกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ครับ เรื่องการเซ็นรับรองบุตร
ใช่ค่ะ มีทนายความให้ความเห็นว่าการให้คนอื่นที่ไม่ใช่พ่อแท้ๆเนี่ยมาเซ็นรับรองบุตรในเอกสารราชการ มันอาจจะเข้าข่ายความผิดฐานแจ้งความเท็จได้
อ๋อครับ เพราะเป็นการให้ข้อมูลที่ไม่จริงต่อเจ้าหน้าที่
ถูกต้องค่ะ
สรุปภาพรวมตอนนี้คือมันเหมือนมีสองเรื่องเล่าที่แบบว่าขัดแย้งกันคนละขั้วเลยนะครับ
ค่ะ ชัดเจนมาก
ฝ่ายหนึ่งคือภาพของสีกาล่าแต้มที่ดูเหมือนจะมุ่งหาผลประโยชน์ มีการวางแผนเข้าหาพระตามลำดับชั้น
อืม ภาพนั้นค่อนข้างแรงค่ะ
ครับ กับอีกฝ่ายที่ยืนยันความบริสุทธิ์ บอกว่าตัวเองเป็นเหยื่อ ถูกใส่ร้ายจากความขัดแย้งเดิมๆ
ค่ะ
การจะฟันธงว่าอะไรคือความจริงทั้งหมด ตอนนี้ก็เลยยังแบบว่ายากมากครับ
ค่ะ ก็อย่างที่เราได้ไล่เรียงข้อมูลกันมานะคะ จะเห็นว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนจริง ๆ มีหลายมุมมาก แล้วก็ยังต้องการความชัดเจนอีกเยอะเลย
ครับ โดยเฉพาะจากฝั่งอดีตเจ้าคุณอาจเองที่ยังเงียบอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็การตรวจสอบข้อเท็จจริงในคำชี้แจงต่างๆ ของสีกากอด้วยว่ามันจริงเท็จแค่ไหน
ครับผม แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ นอกเหนือจากเรื่องข้อเท็จจริงในคดีว่า ใครผิดใครถูกไปแล้วเนี่ย ปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนภาพใหญ่ที่น่าคิดเหมือนกันนะ
ค่ะ มุมมองที่กว้างกว่านั้น
ครับ มันคือความท้าทายที่สถาบันสงฆ์สังคมพุทธเรากำลังเผชิญอยู่ ทั้งเรื่องการปฏิบัติตามพระธรรมวินัย
อืม
การบริหารจัดการวัดจัดการเงินบริจาคให้มันโปร่งใสตรวจสอบได้
ค่ะ
เรื่องความศรัทธาด้วย ใช่ครับ การรักษาศรัทธาของผู้คนในยุคที่ข่าวสาร โดยเฉพาะข่าวเช้าๆแบบนี้มันไปเร็วมาก
ค่ะ แป๊บเดียวคือรู้กันทั่วแล้ว
ครับคำถามสำคัญที่อาจจะต้องชวนคิดกันต่อก็คือว่า ในยุคแบบนี้แล้วเนี่ย รากฐานของศรัทธาจริง ๆ มันควรจะอยู่ที่ตรงไหน
อืม น่าคิดค่ะ
แล้วเราควรจะมีกลไกการตรวจสอบอะไรที่มันเป็นรูปธรรม มีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องทำนองนี้ มันเกิดขึ้นซ้ำๆอีกนะครับ